ในปีนี้นะครับเราเห็นเทรนด์ของลูกค้าการใช้งาน Cloud ของเราเนี่ยเริ่มมีการขยับเทรนด์จาก Move to Cloud เป็น Make Cloud Intelligence นะครับนั่นความหมายคือไม่ใช่แค่การย้ายระบบขึ้นมา Cloud อีกต่อไป แต่เป็นการทำยังไงให้ Cloud นั้นฉลาดขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้ Data Driven เอ ไอ Driven แล้วก็ Security Driven นะครับ Symphony เรามีคอนเซปต์นะครับซึ่งไม่ใช่แค่สโลแกนนะฮะคำว่า Intelligence in your cloud นะครับ เป็นการออกแบบระบบ Cloud ของเรานะฮะเพื่อจะให้ลูกค้าได้มั่นใจนะครับในการที่จะเอา Data จริงๆนะครับสามารถเอาขึ้นมาใช้ สามารถมี เอ ไอ ในการช่วยตัดสินใจ ในการช่วยทำให้งานของลูกค้านั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับการใช้งานต้องเป็นแบบ Real Time นะครับสามารถเข้าถึงแล้วก็มีการตอบสนองที่รวดเร็วนะครับตรงนี้ทำให้ Symphony เนี่ยสามารถ Commit นะครับหรือว่าให้คำมั่นสัญญาในเรื่องของ We Fast You First ได้ เราสามารถทำให้ลูกค้าเห็นผลลัพธ์ของการใช้งานนะครับของ Data ลูกค้ากับระบบ เอ ไอ ในการช่วยตัดสินใจได้รวดเร็วก่อนใครนะครับทำให้มีการปรับเปลี่ยนระบบต่างๆนะครับตามคำร้องขอของลูกค้าได้รวดเร็วนะครับรวมถึงการที่มี เอส แอล เอ ที่ดีขึ้นนะครับให้กับลูกค้านะฮะตรงนี้ทำให้ระบบงานต่างๆของลูกค้าเนี่ยสามารถรันได้ด้วยความเสถียรแล้วก็ลูกค้าสามารถมั่นใจในการใช้งานระบบต่างๆ เทคโนโลยีใหม่ๆอย่าง เอ ไอ นะครับได้มั่นใจมากขึ้นมี Security ที่ดี การทำ Automation ต่างๆทำให้ระบบต่างๆปลอดภัยนะครับเพื่อต้านทานต่อภัยคุกคามต่างๆบนโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้นะครับ